เอาสวัสดีครับมื้อนี้ก็อีกมื้อนึงครับมามอบบ้านให้เจ้าของบ้านอยู่บ้านท่าแก่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของเฮาครับเป็นบ้านขนาด เก้าสิบประมาณเก้าสิบห้าตารางนี่ครับผมเป็นบ้านขนาดสี่ห้องนอนสองห้องน้ำครับ ในงบหนึ่งล้านบาทมีเสาเข็มแล้วก็เป็น อิฐมวลเบาเสาคอสลอครับผมเดี๋ยวมาพาเบิ่งข้างในครับผมครับ ครับนี่ก็ส่วนของหน้าบ้านครับหน้าบ้านมีการตกแต่งครับซึ่งเจ้าของบ้านเพิ่นชอบสีนะครับ สีเทาครับ ตามด้วยสีน้ำตาลข้างล่างเป็นสีขาวครับนี่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นไม้ฝาตกแต่งครับนี่เพิ่นชอบสีน้ำตาลครับออกสไตล์มินิมอลนะครับผม ยกพื้นประมาณหกสิบเซนครับบันไดสามขั้นครับผมนี่ครับผมส่วนของหน้าบ้านเกา บันไดประมาณสองเมตรครับผมครับขึ้นแม่นี่ครับเป็นระเบียงน้อยเดียวครับผม ระเบียงนิดเดียวครับประมาณเมตรหนึ่งครับผมส่วนนี้เป็น ลูกกรงครับเป็นเหล็กกับบันไดครับผมนี่ครับ เสาก็มีการตกแต่งครับ ไฟกับ แอล อี ดี สองดวงครับส่วนของโซนระเบียงครับผมครับ เขาแม่ก็เป็นบานบานเลื่อนครับผมครับเป็นของส่วนของโถงกับประมาณสิบตัวตารางนี่ครับผมซึ่งเพิ่นเน้นของนอนครับสี่ของนอนครับผมนี่ครับไฟของโถงกับ แอล อี ดี สี่ดวงโคมซาลาเปาให้ครับนี่บานเลื่อนครับชุดนี้ครับผมนี่บานเลื่อนให้ครับผม นี่ปักมีหมดครับนี่ของนอนห้องแรกครับ ห้องนอนห้องแรกครับผมครับ โอ้ ห้องนอนห้องแรกอะห้องขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรครับผมเป็นบานกระทุ้งให้ครับผม ครับ ขอบบัวกับมีแต่งให้ครับครับ ทาสีขาวครับ กระจกขอบสีขาว อ่ากระจกใสเขียวครับผมนี่ แอล อี ดี สีดวงครบสลับเป่าให้ห้องนอนห้องแรกครับผมเนี่ยไปตามนี้เลยครับผม ประตูก็เป็นของโพลีโวดทุกเรื่องครับผม นี่ห้องนอนในห้องที่สองครับผม ห้องนอนห้องที่สองก็ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรครับผม บานเลื่อนครับ แล้วก็ แอล อี ดี สี่ดวงครบซาลาเปาครับเป็นฝ้าหลุมครับสี่เหลี่ยมครับผมครับ นี่ห้องที่สองผ่านไปครับ ครับสเปคเดียวกันเลยกับห้องแรกห้องที่สามครับเรียงกันเลยหนึ่งสองสามเลยครับผม ห้องที่สามครับ กระสามจุดห้าคูณสามครับห้องที่สามครับมี กระจกให้บานเลื่อนให้ครับผมนี่ครับประกอบ แอล อี ดี สี่ดวงคมซาลาเปาให้ ครับในตามนี้เลยกรอบกันเปื้อนกับเป็นสีน้ำตาลครับซึ่งเจ้าของบ้านชอบสไตล์ออกมินิมอลเนี่ยครับผม ในโซนของไอ้ที่เดินไม่ได้กับเป็นประมาณเมตรห้าสิบครับผม ห้องนอนห้องที่สี่ครับผม ห้องที่สี่ครับ ห้องนอนห้องที่สี่กับ ขนาดสามคูณสามเมตรครับผมเมตรประมาณนี้เลย กระจกบานเลื่อนให้ครับผม แอล อี ดี สี่ดวงครบสลับเป่าให้ครับสามคูณสามเมตรครับห้องนอนห้องที่สี่ครับผม ที่เปิดไปครัวครับผมในส่วนของครัวครับ เอาโซนของครัว ของครัวกับประมาณสามเมตรครับผมนี่สามเมตรคูณด้วย หกเมตรครับประมาณนี้เราของครัวซึ่งเพิ่นเอาเป็นบาน บานกระจกครับนี่ครับผม สามารถปรับได้เลยปรับรับลมได้ครับเพราะว่าบานเพิ่นอยู่กลางทงครับ ครับหมุนได้ปรับได้ครับผมเนี่ย รับลมครับผมครัวครับสิ่งตรงครับผมครับมีสองห้องห้องน้ำครับในห้องนอนห้องน้ำห้องแรกครับซึ่งเพิ่นเอาไว้ข้างนอกหมดครับ ห้องน้ำครับประมาณนี้เลยครับผมนี่ครับ อ่าสุขภัณฑ์เป็นของโซสโคครับผมเครื่องทำบุญให้เออเนี่ยติดสุดเลยครับผมนี่เป็นประมาณนี้ครับขนาด สองเมตรคูณด้วยเมตรห้าสิบครับผม ห้องน้ำขนาดกระทัดรัดครับนี่ห้องที่สองครับผม นี่ห้องที่สองครับ สไตล์คนละสไตล์ครับนี่ครับ โซสโครกน้ำอุ่นแล้วก็นี่ครับอ่างล้างหน้าปูกระเบื้องยัดสุดเลยครับขนาดสอง สอง สอง สองเมตรคูณด้วยเมตรห้าสิบครับ ห้องน้ำอันนี้ประตูออกไปหลังบ้านครับ หลังบ้านโอ้ล็อกไว้ครับประมาณนี้ครับบอกหลังบ้านครับผม ซึ่งบ้านก็อยู่ แถวโนนศิลาครับโนนศิลากับมาสร้างบ้านอยู่นี่ หาหลังครับรีสองหลังให้ได้เสร็จครับ นี่เป็นหลังที่สามครับมามอบบ้านให้เพิ่นครับผม ก็ซึ่งลูกค้าก็ไปหาผมอยู่บ้านบุญญพรมันสุขก่อสร้างครับนี่มาสร้างบ้านให้ผมเพิ่นครับเพราะว่าบ้านเขาก็สร้างบ้านตามงบมีเท่าใดคุยกันในหมดครับผม เดี๋ยวผมพาไปถามความนับใจของเจ้าของบ้านครับผม เอาสวัสดีครับเมื่อนี้ครับบ้านก็เสร็จเรียบร้อยครับมาบอกบ้านให้คุณลุงนะครับผมอยู่บ้านไหนครับบอกนะครับอันดับแรก
อยู่อยู่บ้านท่าแก่ครับ
ครับผม
ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
โอ้ตำบลศิลานี่ผมมาสร้างบ้านประมาณหาหลังครับสร้างอยู่ดีอีกสองหลังก็ได้เสร็จครับผม
อืม ได้ยินได้ยินข่าวอยู่
ครับแมนครับ อันดับแรกติดตามผมแม่โดนไปครับที่แม่แต่เส้นสัญญากับผมสร้างบ้านกับผมนี่ครับผม
เออจริงๆแล้วติดตามมา ปีหนึ่ง
ปีนี้ก็
ปีหนึ่งแต่ว่าก่อนปีหนึ่งนี่ ติดตามมาประมาณห้าบริษัท
โอ้หาบริษัทครับ
ครับติดตามมาปีหนึ่งห้าบริษัทแต่ว่าสุดท้ายมาติดตามช่างสำอางนี่ตัดสินใจว่า
ครับครับ
ปีหนึ่งเต็มๆ
ครับเป็นไดมีแนวดึงดูดอย่างใดที่ไปหาผมอยู่สำนักงานครับผม
อ๋อก็อาจจะเป็นบุญร่วมกันเนาะเพราะว่าก็รู้สึกว่าไปหาบริษัทแล้วบ่ผิดหวัง
ครับผม โอ้ครับผม
ได้ได้ได้พูดคุยแล้วรู้สึกว่ามีความสบายใจ
ครับผม ครับผม
แต่แตกต่างจากไปคุยกับบริษัทอื่นนะ
โอ้ครับผม ครับผม
พอมาคุยปุ๊บตัดสินใจเลย
ครับผมบ่ลังเลแล้วครับ
เป็นคนบอกครับเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็เว้าง่าย
ครับผม
ง่ายๆเลยตัดสินใจเลย
ครับผมก็เป็นคนง่ายๆแหละครับ
อืม
เนาะครับ ได้บ้านถูกใจบ่ครับบ้านเสร็จเรียบร้อยครับผม
ก็ หมายความว่าอ่ามีมีความดีใจที่ว่าเราเราตัดสินใจถูกต้อง
ครับผม
เพราะงั้นตัดสินใจถูกต้องแล้วผลอ่าออกมานี่ก็เป็นไปตามที่เราต้องการ
ครับผม ครับผม
ดีใจหลายครับ
ดีใจหลายเนาะครับ
ดีใจหลาย
ครับผม ผู้ใดอยากสร้างบ้านกับสร้างสมางแนะนำให้ได้ครับ
ฮ้วยบ่ต้องแนะนำยากไปหาโลดครับอยู่บริษัทเลย
ครับ ครับสำนักงานอยู่อำเภอโกสุมพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามครับถ้าไปบ่ไปก็ไปบ่ถือก็จับ
ครับ
Google Map ก็ได้หจก.บุญญพรวัสดุก่อสร้างครับผมสร้างบ้านตามงบลูกค้าอยู่หรอกผมเอางบไปคุยกันเลยเด้อครับผมมีงบเท่าไหร่คุยกันได้หมดครับผมคะแนนเต็มร้อยเท่าไหร่ครับก็ประทับใจ
เออ อ่าให้ก็ให้ร้อยล่ะ
ให้ร้อยแล้วครับผม
ที่แรกว่าจะให้สองร้อยเอาเอาร้อยก็พอแล้ว
ครับ เอาร้อยเอาพ่อแหละครับเพราะว่าเพิ่นก็ดูแลตลอดครับดูแล
ครับ
take care ลูกน้องที่มาเฮ็ดงานให้
ครับ
ทุกคนเนาะครับ
ทุกคนทุกคนครับ
เป็นงานดีบ่ครับลูกน้องแต่ละ
ลูกน้องแต่ละชุดนี่ก็ก็ก็ถือว่าอ่าฝีมือนี่แบบว่าประทับใจนะทุกชุดมันมีทั้งหมดเจ็ดแปดชุดมั้งมาเฮ็ดเนี่ย
แต่ละคน ครับผม ครับประมาณนั้นแหละครับผม
ประมาณเจ็ดแปดชุด
ครับแม่นหลายชุดดู
เฮ็ดดีทุกชุด
ครับผม ครับผมก็ซึ่งเจ้าของบ้านประทับใจทุกชุดเนาะครับบ้านก็เลยเสร็จเรียบร้อยครับผม
ครับผม อืม
ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาเบิ่งได้บ่ครับบ้านแถวโนนศิลาเลยครับผม
ฮ้วย ช่วงหลังที่บ่ทันได้ทาสีบ่ค่อยมีคนสนใจเลยครับ
โอ้ครับผม ครับผม
เป็นโควิดอย่างนี้บ่คนมีแต่คนที่ย่างกาย
อ่า ครับผม
พอได้เสร็จแล้วเปิดไฟมื้อแรกนี่คนมาบึ้นๆมาจอดรถเพิ่นเลยครับ
โอ้ครับ ครับผม
มันสวย
มันสวยเนาะครับ
วิวสวย
ครับครับบ้านเพิ่นก็ได้เลือกเนาะตามใจชอบเลยสีครับผมครับแม่นกคลิปนี้ไม่แค่นี้เนาะครับโอ้ฝากฝากนะครับฝากไอ้
อืมครับ อยากได้ชอบครับ
YouTube กับอ่า Facebook สมัครหมูสีครับ แล้วก็ TikTok ครับผมกคลิปนี้ไม่แค่นี้เนาะคุณลุงครับผม
อืม
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ